สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วกับ fordev twenty-two dot com นะครับ ก่อนอื่นขอฝากเว็บไซต์ไว้ก่อนนะครับ fordev twenty-two dot com นะครับ แล้วก็แฟนเพจนะครับผมก็เข้ามาติดตามกันได้ครับ เวลามีกิจกรรมต่างๆ ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านที่สนใจนะครับผมแล้วก็ร่วมเล่นกันก็ได้ของรางวัลกันไปนะครับ ก็ขอให้นำไปต่อยอดให้ได้มากที่สุดนะครับผม ใน วิดีโอนี้ผมจะเกริ่นนำ คอร์ส ออนไลน์ ที่ผมจะสอนฟรีนะครับผมก็คือ Bootstrap ห้า นะครับผมที่ที่ผมได้ขึ้นโพสต์ไปเมื่อวันที่ สิบสาม เนี่ย ก็เคลียร์เวลาลงตัวแล้วก็จะมาทำเต็มที่แล้ว นะครับผม เน้นสำหรับ beginner เลยนะครับผม โอเค เรามาดูกันเลยนะครับผมก็ นี่ก็จะเป็นเว็บ ของ Bootstrap นะครับผม เขาทำอะไรได้บ้างครับ Bootstrap Bootstrap คืออะไรก็คือเป็น Frame work ตัวหนึ่งที่เป็น Front End นะครับผม Front End คืออะไรอีกใช่ไหม Front End ก็คือ ส่วนหน้าของเว็บไซต์ของระบบต่างๆนะครับผมที่เราจะดีไซน์ออกมาให้มันเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหนใช้งานง่ายแค่ไหนนะครับผมซึ่งตัว framework ตัวนี้ก็เข้ามาช่วย ในเรื่องของการ ทำให้ หน้าเว็บหน้าระบบของเราเนี่ยดูมีสีสันดูใช้งานง่าย นะครับผมดูไม่รกดูไม่ ไม่ original อ่ะอ่ะ เขาทำให้ ระบบหรือเว็บเราเนี่ย น่าใช้ยิ่งขึ้น ทำให้คนน่าเข้ามาใช้ยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวจะสอนนะครับติดตั้งวันนี้เกริ่นนำก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ให้ดู เว็บที่เราจะเรียนกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาสอนแบบ step by step เลยนะครับผม ลืมบอกไปว่า framework ตัวนี้ก็เป็น อันดับต้นๆของโลกนะครับผมที่ใช้กัน ถ้ามาดูผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับนี่คือ อ่าเว็บไซต์ตะกร้าสินค้านะครับผม Shopping Cart นะครับผมที่ผมทำโดยใช้ framework ของ Bootstrap สี่ นะครับผม เป็นเวอร์ชันสี่ เวอร์ชันก่อนหน้านี้แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเวอร์ชันห้าละเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันเลยว่ามันมีอะไร นะครับผม คุณสมบัติ ก็จะทำให้หน้าเว็บดู ใช้งานง่ายนะครับผมมีสีสันนะครับผมแต่นี่ผม ทำแบบ clean clean นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือ จะทำให้เว็บไซต์หรือระบบของเรานั้น รองรับทุกอุปกรณ์ได้เลยนะครับผมก็คือ responsive นะครับผม เราใช้ตัวเดียว เราไม่ต้องไปเขียนทั้งระบบทั้งเว็บทั้งแอปพลิเคชันนะครับผมเขียน หนึ่งแพลตฟอร์ม แต่สามารถรองรับได้ทุก device นะครับผม โอเค อันนี้อีกหน้าหนึ่งหน้านี้ก็จะเป็นตัวอย่างธีมที่พัฒนาโดย Bootstrap ห้า นะครับผมก็เข้ามาดูที่ธีม get bootstrap dot com นะครับผมถ้าใครอยากเข้ามาดูเล่นๆก่อนว่ามันจะทำได้สวยงามขนาดไหนเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ในเรื่องของการใช้ framework front end นะครับผมเราก็จะต้องเสียตังค์ซื้อนะครับผมเสียตังค์ซื้อก็ต้องมีความรู้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่มีความรู้ แต่ถ้าเกิดว่าคอร์สเนี้ยคอร์สออนไลน์ของผมอะผมจะสอน step by step ให้ทำได้ให้ออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม มีสไลด์มี navbar นะครับผมมีส่วนของ Product ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ตัวอย่างธีมนี้ของเขาก็มีเยอะแยะมากมาย ก็ลองกด preview กันดูก่อนได้นะครับ ก็จะสอนให้ทำได้แน่นอนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการเกริ่นนำเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปว่า จะสอนติดตั้งโปรแกรมสำหรับเตรียมที่จะเรียนในคอร์สเรียนนี้มีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับผมติดตามใน อี พี ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ